สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Keetaa Digital Expert นะครับ ในวันนี้คุณกำลังอยู่ในซีรีส์คริปโตและ NFT กับเกม Fishing Town ครับ ในคอนเทนต์วันนี้นะครับ ผมจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับ อาร์ โอ ไอ ของเจ้าเบ็ด Rare กันครับ ว่ามันคุ้มกับการลงทุนหรือเปล่า แล้วมันจะคืนทุนเมื่อไหร่กับการลงทุนณปัจจุบันณ rate ปัจจุบันที่ผมอัดนะครับและนี่ก็คือหน้าตาของเบ็ด Rare นะครับ ก็สังเกตได้ว่าเบ็ด Rare เขาจะมีลักษณะหน้าตาเป็นสีฟ้าๆด้วยกันนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นเบ็ด Rare ที่ยังไม่มีการตีบวกนะครับ และนี่ก็คือ status ที่โผล่เข้ามานะครับ เออเบ็ด Rare ปัจจุบันนะครับ status ปัจจุบันก็คือเรามีโอกาสที่จะตกขยะได้เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็มีโอกาสตก common ได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ uncommon ได้อีกเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าตก Rare ได้ครึ่งๆนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตกมีโอกาสตกได้ Legendary Mythical โอ้ แล้วก็ตกได้ Immortal ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าไม่มีโอกาสตกได้ปลา God นะครับ เหมือนเดิมนะครับว่าเบ็ด Rare เนี่ยก็ตกได้ สิบสาม ครั้งต่อหนึ่งรอบนะครับ พอหลังจากครบ สิบสาม ครั้งแล้วก็ต้องนำไปซ่อม แล้วก็ต้องรอ สิบสอง ชั่วโมง เท่ากับว่าวันหนึ่งเราจะตกได้ทั้งหมดอยู่ ยี่สิบหก ครั้ง แต่ในเนี้ยผมจะมาคำนวณในหนึ่งรอบกันว่าผมได้ gil เท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวลองหักลบกันดูว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่านะครับ โอเค เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ สิบสาม ครั้ง แล้วก็แต่ละครั้งใช้ Stamina สอง นะครับ ก็มาที่ สี่ แล้วตกที่เดิมนะครับ ก็ไป
ผมจะพยายามตกไม่ให้พลาดนะครับอ่าจะพยายามนะไม่ให้พลาดนะ อ่าพยายามนะสิบสามครั้งดูดิได้เท่าไหร่ อ๋อสวย
โอเคครับ ครบ สิบสาม ครั้งแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไปดูกันนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่า ขั้นแรกครับ เรามาดูค่าซ่อมของเจ้าเบ็ด Rare กันก่อนนะครับ ว่ามันใช้ค่าซ่อมเท่าไหร่ ค่าซ่อมอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด Gil นะครับ สำหรับเบ็ด Rare สี่สิบเอ็ด นะ จำไว้เลยนะว่า สี่สิบเอ็ด แล้วก็มาดูกันนะครับว่าเราขายปลาได้เท่าไหร่ ผมตกได้ปลา เก้า ตัวนะครับ จาก สิบสาม ครั้งนะครับ ก็ขายทั้งหมดเลย ผมก็จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสาม Gil นะครับ โอเค หนึ่งร้อยสิบสาม Gil ผมมีอยู่ หนึ่งร้อยสิบสาม Gil ลบไป สี่สิบเอ็ด เท่ากับว่าในหนึ่งรอบผมจะได้อยู่ เจ็ดสิบสอง และถ้าเกิดวันหนึ่งสองรอบ ผมจะได้อยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gil นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gil เป็นเงินเท่าไหร่ เราไปดูกันนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Gil นะครับ จะเท่ากับ สี่สิบแปด บาทนะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเบ็ด Rare มีมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่ ต่ำสุดนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ บี ยู เอส ดี ก็คือ เจ็ดสิบ บี ยู เอส ดี จะเท่ากับ สองพั สามร้อยสามสิบ นะครับ gil ที่เราได้ต่อวันเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบแปด บาทนะครับ มูลค่าของมัน rate ปัจจุบันนะครับ ก็เอา สองพันสามร้อยสามสิบ มาหาร สี่สิบแปด จะเท่ากับเบ็ด Rare จะต้องใช้เวลาคืนทุนทั้งหมดอยู่ สี่สิบแปด วันด้วยกันนะครับ ก็จะบอกว่ามันก็มีมากมีน้อยนะครับ อยู่ที่แล้วแต่วันแล้วแต่ดวงของคุณผู้ชมนะครับ ว่าตกปลาได้ปลาอะไรนะครับผมครับ ก็เจ้าเบ็ด Rare นะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่ สี่สิบแปด วันด้วยกันนะครับสำหรับการคืนทุน อย่างที่บอกไปนะครับว่าบางทีนะครับมันก็จะมีคนที่ตกได้มากกว่านี้ หรือตกได้น้อยกว่านี้ แต่วันนี้ผมเอา rate ของผมเป็นหลักนะครับ ก็คือมันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ สี่สิบแปด วันกับเบ็ด Rare ไปไปมามาเบ็ด common คุ้มที่สุดเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห ณ ปัจจุบันเบ็ด common คุ้มมากๆนะครับ ยี่สิบ วันคืนทุนประมาณ ยี่สิบสาม วันเนาะที่ทำคลิปไปก่อนหน้าเนี่ยโอ้โห uncommon มาเดือนหนึ่ง Rare สี่สิบแปด วัน เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูกันนะครับว่า Legendary จะได้กี่วันสำหรับ เอา ไอ นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นการเชิญชวนทุกคนมาลงทุนนะครับ เงินของคุณผู้ชม คุณผู้ชมตัดสินใจเอาเองว่าจะไปทิศทางไหน แล้วก็สุดท้าย ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าเกิดเป็นไปได้ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ว่าอยากจะให้ผมปรับปรุงเรื่องอะไร หรือว่าอยากจะให้ผมทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับดิจิทัลนะ ถ้าเกิดว่าผมทำได้นะ ผมก็จะทำนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ